แม่ นี่แม่แชร์ข่าวปลอมลงไลน์กลุ่มครอบครัวอีกแล้วเหรอเนี่ย
ข่าวอะไร อันไหนล่ะคะ
ก็ที่แม่เพิ่งโพสต์เดี๋ยวนี้นี่ไงเนี่ย
อ้าว แล้วลูกรู้ได้ยังไงว่าเป็นข่าวปลอม
โอ้ยแม่ อันนี้มันมีคนออกมาแก้ข่าวตั้งนานแล้ว ผมก็ยังเห็นพวกแม่แม่กับป้าป้าก็ยังแชร์กันอยู่ได้ทุกวัน ทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนว่าไหนข่าวจริง อันไหนข่าวปลอมอะ
เอ้า ก็เห็นเขาแชร์ต่อๆกันมา ก็แม่เห็นว่ามันน่าสนใจแม่ก็เลยแชร์ต่อ แล้วแม่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะว่ามันมันจริงหรือปลอมแล้วมันตรวจยังไงล่ะคะ
เนี่ยแม่ง่ายมากเลยนะ แม่ก็เข้าไปที่ Google เนี่ย แล้วแม่ก็พิมพ์หัวข้อข่าวที่แม่ส่งมาให้ผมเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็พิมพ์ต่อว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลออกมาแก้ไขมากเลยนะแม่ อันไหนข่าวปลอมเขาก็จะพิมพ์ว่าเออข่าวปลอม นี่ง่ายมากเลยแม่ แม่ก็ลองเลื่อนดูนะเนี่ย มีข่าวปลอมเต็มเลย เนี่ยแม่ลองดู
อืม อืมอืมอืมก็ไม่ยากเนาะเออโอเค โอเค ตามนั้นแหละ
โอ้โห แม่ แม่ก็ลองทำดูนะ เช็คบ้างอันไหนข่าวจริงอันไหนข่าวปลอมอ่ะ
จ้า นี่พัด อันนี้ลูกโพสต์ใช่ไหมแม่เห็นใน Facebook ลูกอะ
ใช่แม่ ข่าวนานแล้วผมแชร์มาจากเพื่อนอ่ะ
แหมว่าแม่ชอบแชร์ข่าวปลอม แล้วของลูกเนี่ยมันเรื่องจริงที่ไหนล่ะ
เอ้า ก็เพื่อนเขาเล่ามาแม่รู้ได้ไงว่าไม่จริง ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าข่าวปลอม
ก็แหม เรื่องเนี้ยมันตั้งแต่ลูกก็ยังไม่เกิด แต่ตอนนั้นน่ะแม่โตแล้ว แม่ก็ต้องรู้จริงสิ
อุ้ยจริงดิ
เห็นไหมบางทีบางเรื่องอ่ะ คนรุ่นแม่ก็ต้องรู้ดีกว่ารุ่นลูก ยอมรับกันบ้าง
ครับแม่ ผมไม่เถียง แม่ แม่แชร์ข่าวปลอมอีกแล้วไหนเมื่อกี้บอกว่ารู้เรื่องแล้วไง
ก็มันเสียเวลาเช็คอะแล้วมันเสียหายตรงไหนอะแม่ก็แชร์แต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
อ้าว งั้นที่ผมโพสต์อ่ะ ผมก็โพสต์แต่ข่าวน่ารู้ ถึงจะไม่ใช่เรื่องจริง งั้นก็ไม่เสียหายสิแม่
นี่แม่เตือนด้วยประสบการณ์นะ เดี๋ยวก็ตกเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีหรอก
แม่ก็เหมือนกันอ่ะ อย่าหัวโบราณสิ
แหมหัวโบราณ จ้าเพราะลูกชายอ่อนต่อโลก นี่นี่พราว หนูอยู่ข้างแม่ใช่ไหมพี่พัดอะเขาว่าแม่หัวโบราณเนี่ย
ก็จริงอ่ะ แล้วแม่ก็มาว่าพี่ว่าพี่อ่อนต่อโลกเนี่ยนะ พาวอ่ะต้องอยู่ข้างพี่นะ
หนูว่าก็พูดถูกกันทั้งคู่เลยนะไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลย เนี่ยหนูว่าไม่สนหรอกนะว่าอะไรมันจะใหม่หรือมันจะเก่าแต่เราอะต้องรู้ไว้เท่าทันคิดถึงคนอื่นแล้วก็คิดบวกด้วย เนี่ยพี่กับแม่นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้วแม่กับพี่อะต้องตามไม่ทันโลกแล้วนะ แล้วพี่อะก็ยังเด็กอยู่ก็หัดฟังประสบการณ์จากผู้ใหญ่เขาบ้าง ส่วนแม่ก็ต้องเปิดใจนะคะแล้วก็เรียนรู้ให้เท่าทันกับสิ่งใหม่ๆด้วย เออใช่ แล้วเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันมาเนี่ยจะชั่วโมงกว่าแล้ว เย็นเนี้ยหนูมีนัดกับพ่อว่าจะไปช่วยการทำจิตอาสาของหมู่บ้าน แล้วก็ใกล้เวลาที่พ่อจะกลับบ้านแล้วด้วย เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
จิตอาสาเหรอ ไปด้วยดีกว่าพาวพี่ไปด้วย
เอ้าไปกันหมดเลยงั้นแม่ไปด้วยสิ
ถึงต่างยุคต่างวัยก็เข้าใจกันได้ รู้เท่าทันสื่อ ทันเหตุการณ์ ทันสมัย ร่วมสร้างสังคมไทยเป็นสังคมคุณภาพ